พี่น้องเพิ่งไปสวัสดีจ้า พักยก พักยกก่อนต่อไป เสร็จไปแล้วน้ำพริกปลาทู น้ำพริกปลาทูเสร็จไปแล้ว ปลาร้าบอง กระปุกเล็กสี่โหล แพ็คเรียบร้อย กระป๋องเบิด มานี่จะแพ็คใส่ถุง จะแพ็คใส่ถุงเดี๋ยวพักเบรกแป๊บนึง เดี๋ยวบนเปิดพัดลมเป่า กล้องก็มืดเขามืดเขา พอดี น้องส่งถุงมาให้แล้วหอดแล้ว กำลัง กำลังนั่งแพ็คถุงอยู่พ่อใหญ่พักเบรก พ่อใหญ่ยูเคพักเบรก พ่อใหญ่พักเบรกอีนี่เจาะได้ผู้เดียว แล้วส่งข้อความมาถามในบนอันมันบไดวิดีโอคอลเลยแล้วฝากแล้วพักเบรกกินกาแฟอย่างเร่งด่วนคนมา พอดี ดาริ่งมาสั่นพอดีฉัน ฉันได้รับข้อความจาก จากคนนี้ มาถามฉันอีกแล้วว่าสั่น อ่าพยายามพยายาม จะส่งข้อความมาทาง Messenger พยายามจะไม่แอดฉันเป็นเพื่อน ฉันไม่รู้ว่าใคร ใช่คนใช่คน ที่เคยเข้ามาถามฉันไหม ที่ฉันส่งให้คุณเมื่อก่อนที่ฉันบล็อกไปแล้วแต่กี้มัน มันเป็นเอ่อมันเป็นโปรไฟล์ที่มีรูปผู้หญิงแม่นบ่ มันชื่อว่า นนชออันหยังเนาะชอนูนนี่หยังอะนูน นูน ชนเที่ยงไอ้หยังเหรอบัดนี้มันขึ้นชอทนชนเที่ยงบัดนี้ บ่มีรูปคน เป็นรูปอวตารโปรไฟล์เป็นรูปอวตารเขาไปหาเราอีกแหละเขาพยายามจะเข้าไปหาเราอีกแหละอยากรู้ว่าอีนี่มันเป็นอีหยัง มันเป็นคนอยู่นนทบุรีนะอีนี่อยู่นนทบุรีที่ยายบนเขาไปซองเบิงเฟซมันแต่ก่อนมันบอกยายบนไว้คือกัน มันบอกยายบนไว้แล้วยายบนก็บอกมันแล้ว อันนี้พ่อใหญ่ก็บอกแล้วอันก่อนน่ะมันเฮ็ดเฟซขึ้นมาใหม่อีกเขาไปหาเราอีก เขาไปหาเราอีกทุกคนยายบนก็งงนะมันคือกันเป็นหยังอยู่ไผอยู่มันบ่ได้บ่ เป็นหยังจะต้องอยากรู้เรื่องของยายบนเป็นหยังจังอยากรู้เรื่องของชาวบ้านเป็นหยังคืออยากเสือกอยากสอดแต่มันเกิดมาเพื่ออีหยังคนแบบเนี้ย งวดก่อนยายบนก็เอามาลงเอามาเฮ็ด YouTube ด่ามันแล้ว YouTube ยายบนบ่ได้บอกมันเห็น มันเห็น แล้วมันไปจับมันพยายามไปไปค้นหาเฟซยายบนกับกับของพ่อใหญ่อ่ะ แล้วเมื่อนั้นบังเอิญพ่อใหญ่อ่ะ มันบ่ได้คุยเฮาบ่ได้คุยกันไว้ก่อนไงทุกคนบ่ได้บอกว่า ฉันโพสต์อีหยังก็แล้วแต่คุณอย่าไปเม้น เฮาบ่บ่ได้เว้ากันไว้บ่ได้บอกไว้แม่นบ่ เราเพิ่นเลยเห็นยายบลโพสต์อันแรกๆได้นี่อันที่เป็นประเด็นแรกตั้งแต่หลายอาทิตย์ก่อนเป็นเดือนแล้วที่ยายบลมาเว้าน่ะ อืม มันเขามันเลยเข้าไปซองเฟซยายบล มันเลยเห็นยายบลตอบข้อความพ่อใหญ่อันนี้ ว่าอัน thank you darling มันเลยนำเข้าไป มันเลยนำโปรไฟล์แล้วเข้าไป แล้วมันก็เลยไปแอดเป็นเพื่อน เราก็บ่ทันได้รับเป็นเพื่อนแต่มันส่งข้อความไปทาง Messenger แล้วก็แคปมาให้ยายบลเบิ่งเบิดว่าคนนี้เป็นผู้ใดเขามาถามฉัน ว่าคุณเป็นแฟนใหม่ของบนตีคุณหูจักกับบนตีนู่นนี่นั่นไปซักเล่า อืม นูนชุนเที่ยงนูน ชุนนี่ล่ะนูนชุน นี่ล่ะอีนี่เดียวอีนี่ล่ะอันนี้กับอันเดียวนี่ล่ะอืมชอเที่ยงนี่ล่ะเปแล้วมันเป็นชอเที่ยง อืม บัดนี้เราก็เลยว่าเขาเป็นใครทำไมเขาถึงเขาถึงพยายามอยากจะเข้ามาที่เฟซฉันจัง เพราะว่าเฟซเราจากตอนตอนนี้บ่มีผู้หญิงไทยเลยนะไม่มีผู้หญิงไทยจะมีพวกฟิลิปปินส์กับ อ่าคนโซนทางเพิ่นพุ่นละเป็นญาติเป็นคนหูจักของเพิ่นเพิ่นเอาไว้ บัดนี้ไอ้คนไทยอ่ะที่บ่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเราอ่ะเราบ่ได้จีบได้หยังอ่ะเราลบออกเบิดแล้ว บัดนี้ เขามาอีกมื้อนี้ก็เขามาอีก เขามาพยายามจะซักจะถามนู่นนี่นั่นมันเป็นอีหยังยายบงก็เลยว่า นี่ล่ะมันเป็นแบบนี้ล่ะฉันเป็น YouTube ฉันเป็นยูทูบเบอร์มันยากฉันจะคุยกับไผฉันจะจีบกับไผมันจะมีคนเข้ามาใส่ร้ายป้ายสีฉันให้มีการเข้าใจผิดกันทะเลาะเบาะแว้งแล้วก็ได้เลิกลากันในที่สุดอดีตฉันเคยเป็น ฉันเคยมีผู้ชาย ยุโรปอืมมาจีบมาอยู่นำ ฉัน ได้เลิกลากับเขาเพราะเรื่องไม่เข้าใจพวกนี้แหละอย่างเงี้ยเขาก็บอกไปเพราะมันมีคนมายุแยงอย่างก็บอกเราก็เลยบอกว่า ถ้าใครก็แล้วแต่ที่คุณไม่รู้จัก คุณไม่ต้องรับแต่ว่าเราก็ถามยายบนกรเด้ถามยายบนกรว่าคุณหูจักเขาบ่จังซั่นจังซี่เราก็แคป เราก็แคปอ่า ไอ้โปรไฟล์เฟซเขามาให้มาให้ยายบนเบิ่ง อะไรยายบนก็บ่รู้สิว่าจังไดพี่น้องมัน ขนาดว่าเฮาบ่ได้เปิดโตนะไม่ได้เปิดตัวว่าแกชื่ออะไรหน้าตาแกเป็นยังไง แค่บอกแค่ว่าเป็นอยู่ประเทศยูยูเคแค่นั้นเอง เออแล้วก็ คือยายบนกับเรานี่คือสื่อสารกันคือวิดีโอคอลคือส่งคลิปส่งหยังให้กันเบิ่งตลอดแต่ยายบนบ่เคยเอารูปเรามามาเปะมาอีหยังลงในในใน YouTube หรือในเฟซเลยนะคะจนว่า ยายบนกับเราเนี่ย ไม่เหม็นกันเลยบ่เหม็นกันเลย เราก็บ่เหม็นยายบลยายบลก็บ่ไปเหม็นเราบ่อยากให้เขาบ่อยากให้พวกนี้เขามาวุ่นวาย แต่ก็ยังไม่วาย แต่ก็ยังไม่วายที่จะโดน อีเดียวเดียวนี่ล่ะอีนี่ล่ะมันเป็นอีหยังซั่นเนี่ยมันเป็นอีหยัง มึงเป็นอีหยังกูถามแน่เถอะอีช่อชนเที่ยงมึงเป็นอีหยังอีช่ออีชนอีเที่ยงอีชนเที่ยงเนี่ยมึงเป็นอีหยัง เวลากูโทรไปถามมึงมึงก็บ่ตอบ กูโทรไปถามมึงก็บ่ตอบว่ามึงอยากรู้เรื่องอีหยังมึงถามกูนี่ มึงโทรถามกูนี่ไลน์กูมึงก็มี เออ YouTube มึงก็สามารถเม่นถามกูได้กูก็อยากรู้คือกันว่ามึงอยากรู้เรื่องอีหยังของกู มึงจะไปใส่ร้ายป้ายสีอีหยังกูกับเรา กูกับเรานั่น อยู่ดีๆนะเมาะๆแม่ๆนะบ่ได้ไปยุ่งวุ่นวายกับชีวิตมึงเลย อีช่อชนเที่ยงอีชอเที่ยง มึงเป็นอะไรกูถามแน่มึงก็เสือกแท้กูบอกไปแล้วแล้วก็บอกมึงไปแล้ว โอ้แล้วมึงเป็นหยังคือพยายามอยากจะเข้ามาก่อกวนอยากจะเข้ามาสืบสาวเล่าเรื่อง มาเสือกเรื่องของ ของกูคักแท้กูถามแน่ โอ้ย มึงตายซะไปมึงไปตายเราเกิดไหมซะเพื่อมึงคิดดีทำดีได้ เบิดปัญญานำคนแบบนี้ คนอื่นเขาก็คือบ่ปานใดคนอื่นเขาก็คือยังเบิ่งซื่อๆอยู่ซื่อๆ บอกว่าเข้าใจคือกัน ยังบ่ได้วิดีโอคอลคุยกัน เพราะว่าเราพักเบรก ออกมากินกาแฟเข้าห้องน้ำ มาดูดบุหรี่ แล้วก็ฟ้าวส่งข้อความฟ้าวแชทแล้วก็กลับเข้าไปเฮ็ดงานอีก เราอ่อนโทรศัพท์แค่ห้านาทีนึง แล้วก็บ่เข้าใจคือกันฉันก็บ่เข้าใจเป็นหยังเขาคือจัง เป็นหยังเขาคือพยายามเข้ามาหาฉันแล้วว่ะ เขาแล้วบ่ยอมมาถามเรื่องเนี้ยบุญ งงกับพวกนี้งงแท้ เอาพี่น้องเดี๋ยวบนเฮ็ดต่อยก็มันสี่โมงห้าโมงแล้วมันสิบ่แล้ว หรือบ่อยากอาบน้ำ อยากอาบน้ำอยากพักผ่อน ตั้งแต่กินกาแฟแล้วเด้เนี่ย เขาก็ไปนั่งกินกับทุเรียนเท่านั้นล่ะ ก็จักสิกินหยังอีกตอนแลงนี่ ตอนแลงต้องหาแนวกินเพราะว่า เดี๋ยวบนกินหน่อย มันสิเมื่อยบ่หยังดอกเอาซ้ำนั้นทุกคน หมู่เจ้างงนำยายบลบ่งงบ่ งงนำอีนี่บ่มันเป็นอีหยังโอ้ยเงิดไหล คนแบบ